สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนู วันนี้เรามากันในหัวข้อของขวัญอะไรที่โชคชะตาอยากมอบให้กับคุณในช่วงเวลานี้ คลิปวิดีโอนี้นะคะ อาจจะมีพลังงานที่ตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้ หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลย หากฟังรู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกไม่ชอบเลย ฟังมาถึงช่วงไหนก็ตาม รู้สึกไม่ชอบ มันไม่ใช่ มันไม่ตรงกับฉัน เธอมั่ว ก็กดข้ามคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าของขวัญที่โชคชะตาอยากมอบให้กับคนราศีธนูเนี่ย คืออะไรนะคะ การเปลี่ยนแปลง transition การเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนผ่านอะไรประมาณนั้นนะคะ ช่วงเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ มันเหมือนกับว่าของขวัญที่จะมอบให้กับคนราศีธนูเนี่ย คือเหมือนมันเป็นช่วงเวลาการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างมีความสำคัญ เขาเรียกว่าเป็นช่วงเวลาการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตของคุณ คือบางคนก็อย่างที่บอกแหละว่า อา พอดาวมฤตยูย้ายอะค่ะ มันอาจจะมีบางราศีหรือบาง บางคนที่มีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของชีวิต บางคนก็คือแบบจากหน้ามือเป็นหลังมือ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้านอนอยู่เฉยๆมันไม่เปลี่ยนเนาะ เออ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ โชคชะตาเนี่ยก็จะมองเห็นแล้วว่า เออ เจ้านี่นะ เป็นคนแบบว่ามุมานะพยายาม พยายามมาตลอดเลยนะเนี่ย ขยันมาตลอดเลย พยายามไม่ยอมท้อถอยกับชีวิตเลย มุ่งมั่นในการใช้ชีวิตตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โชคชะตาก็จะเล็งเห็นแล้วว่า โอเค งั้นพรนี้ฉันให้เธอได้อะไรอย่างเงี้ย ฉันจะให้เธอเนี่ยเปลี่ยนแปลง เธอจะได้เห็นผลลัพธ์จากที่มันเคยฝืดเคืองอยู่ ฉันจะให้เธอเห็นผลลัพธ์ทันที อะไรประมาณนั้นน่ะนะคะ มันดูเหมือนนิทานเนาะ เออ มีการเปลี่ยนแปลงจริงด้วย ของขวัญครั้งนี้คือการเปลี่ยนแปลงค่ะ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นไหมนะมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยอะ เป็นเรื่องใหญ่ๆในชีวิตเลยค่ะ เป็นเรื่องใหญ่ๆในชีวิตเลย เรียกว่า เรื่องที่คุณเคยทุกข์เคยอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นการเปลี่ยนผ่านอะ เปลี่ยนผ่านแบบเหมือน ถ้าบางคนเคยทุกข์มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็จะมีเรื่องโชคดีเข้ามาแบบ เหมือนพูดง่ายๆคือเหมือนตายแล้วเกิดใหม่อะ อะไรประมาณนั้นอะ เออ แบบที่จากทุกข์มากๆอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าแบบเออมันจบแล้วอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันไม่จบนะคะมันคือการเปลี่ยนผ่านนี่ราชินีถือเหรียญอำนาจวาสนาของคุณยังเหลืออยู่นะเออบางคนอาจจะพุ่งไปที่เรื่องของเงินเรื่องของความคิดความก้าวหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะในเรื่องของงานเรื่องของเงินเรื่องของความมั่นคงในชีวิตนะคะ เรื่องของความมั่นคงในชีวิตอะไรที่เคยแบบเออเราก็คิดอยู่แต่แรกแล้วแหละมันน่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินอะไรประมาณนั้นเนาะเพราะว่ามันเป็นลักษณะของที่แบบว่าเหมือนความฝืดเคืองอะค่ะความฝืดเคืองความแบบสูญเสียความแบบมันไม่ก้าวหน้าไปไหนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ The Magician มันจะมีเขาเรียกว่าเป็นเหมือนปาฏิหาริย์ที่รอให้คุณเนี่ยมาเปิดผอบสักทีอะไรประมาณนั้นนะคะ The Emperor ความมั่นคงอำนาจวาสนาอะไรใดๆก็คือรอคุณอยู่ข้างหน้าแล้ว การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีอยู่ดีๆก็ลิ้นพันกัน เป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ คืออะไรที่คุณเคยฝันอะไรที่คุณเคยอยากรู้สึกว่าฉันอยากคว้ามันมาจังเลยมันมีไม่มีอะไรบนโลกใบนี้ที่เป็นไปไม่ได้นะคะเพียงขอแค่คุณพยายามถ้าคุณเป็นคนราศีธนูที่พยายามกับชีวิตมาทุกอย่างไม่เคยท้อกับอะไรอุปสรรคอะไรเข้ามาฉันรู้สึกว่ามันมันทำอะไรฉันไม่ได้หรอกฉันมันแมวเก้าชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้รู้ไว้เลยว่าถ้าคุณพยายามมามากขนาดนั้นแล้วเนี่ยของขวัญที่คุณจะได้จะได้จากโชคชะตาต่อจากนี้เนี่ยคือสิ่งที่คุณเคยฝันคือสิ่งที่คุณเคยอยากได้อยากได้มันมาแล้วคุณเคยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันยังเป็นไปได้อยู่ไหมหรือมันเป็นไปไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอให้รู้ไว้เลยว่าขอให้คุณละทิ้งความทุกข์อะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะละทิ้งความทุกข์ละทิ้งความผิดหวังเหล่านั้นแล้วสู้ต่อไปเพราะว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เคยเสียไปได้กลับคืนมาแน่นอนอะไรที่เคยสูญเสียไปได้กลับคืนมาแน่นอนนะคะคุณราศีธนูคือดวงของคนราศีธนูนะคะของขวัญเนี่ยของขวัญจากโชคชะตาที่มอบให้คุณเนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงเป็นช่วงเวลาสำคัญของชีวิตที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นความมั่นคงของชีวิตในเรื่องของการงานการเงิน คือจะมีความมั่นคง คือแบบว่าจะมีปาฏิหาริย์บางอย่างอะเกิดขึ้น แต่ถ้าบางคนนะคะ บางคนพลังงานไม่ตรง คือฉันรู้สึกว่าฉันไม่เห็นได้อะไรเลย ฉันโดนโกงมาตลอด ฉันเนี่ย ฉันก็ยังโดนโกงอยู่ เพิ่งโดนโกงเงินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อย่างที่บอกแหละ ก็อย่างที่ย้ำว่าฟังนิดนึงนะคะว่าพลังงานนี้อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้ หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลย เพราะฉะนั้นฟังไปแล้วเออมันไม่ใช่ฉันอะก็แสดงว่าพลังงานไม่ตรงไงเนาะ เออ เป็นอย่างนั้นนะคะ ก็อะไรที่เคยสูญเสียไปแล้วจะได้กลับคืนมา แต่อะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ว่ามันจะได้กลับคืนมา ก็ไม่ต้องไปดันทุลังว่าแบบเนี่ยเห็นไหมของฉันไม่เห็นกลับคืนมาเลย มั่วอีกแล้ว ไม่แม่นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สุดแล้วแต่ค่ะ ถ้ามันเป็นความสบายใจของคุณที่จะคิด หรือที่จะพูด ก็เราก็ถือแล้วว่า เออ มันคงผ่านการกลั่นกรองของคุณออกมาแล้วแหละ บางทีอ่ะ คนเราอ่ะ ต้องหัด เอ่อ เปิดรับอะไรหลายๆอย่างอะนะคะ อันนี้เราพูดออกทะเลไปนิดนึงเนาะ คือบางครั้งอะเราต้องยอมเปิดรับอะไรหลายอย่าง เพราะเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่ามันไม่มีใครอะคิดเหมือนเรา อันนี้คือเราก็เช่นกันครับ เพราะมนุษย์ทุกคนไม่มีใครคิดเหมือนกัน ดีเทลรายละเอียดเล็กๆน้อยๆบางอย่างเนี่ยคนที่คิดเหมือนกันก็มีความไม่เหมือนกันอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ก็มีแต่คำว่าถ้าไม่เปิดใจก็อย่าไป judge ใคร เนาะ อืม สำหรับคนราศีธนูนะคะ ก็ขอให้คนราศีธนูนะคะ เจอช่วงเวลาการเปลี่ยนแปลง ในครั้งสำคัญครั้งนี้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ เจอแต่เรื่องราวที่ส่งเสริมให้ชีวิตไปในทางที่ดีขึ้น แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานการเงินนะคะ ความมั่นคงในชีวิตกำลังรอคุณอยู่ค่ะ อะไรที่เคยรอก็จะกลับมานะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ